สั่นตอกล่าหนูครับผมโคโลเต้าไป อันนี้คือตอกขมลมช่วยนะครับเด้อมาแล้วแต้มหนึ่งครับ เข้าไปว่าหันนี่ครับ
อัน เราก็จะได้ลายเกิด
สวรรค์บ้านนา พี่น้องสวรรค์บ้านนาสวรรค์บ้านนา
เมาเหล้า
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพงปล่อยสุกุสุคนมื้อนี้มาบ้านน้องชายครับผมมาเขตชัยภูมิผักแรมมื้อนี้สั่นตอกล่าหนูครับผมโคโลเต้าไป มันเดือดออกแล้วพูดมึงในแข้งโคโลเต้า ครับมาหอดแล้วเด้อบัตรตานี่อุปกรณ์เฮาสิมีก็คือปืนครับปืนผาตอกฟังเสียงตอกนะ อันนี้คือตอกขมลมช่วยนะครับเด้อทีมงานบันโพนเฮาเซียนขมนี่บ่แม่นธรรมดาครับตอกขมลมช่วยนี่โอ้ยชื่อเสียงเพิ่นบ่ธรรมดามาหากินแม่นได้รถครับแม่นสั้นไปใช้ก็ได้รถตอกขมลมช่วยนี่ เดเสียง จักเสียงมันคือหยังบ่เข้าใจคือกัน แต่ว่าหนูออก
อ่า
มันว่าแบ่งว่า
เฮ็ดแบบใด
บัดตาเฮามานี่เฮาก็ อันนี้ก็ตามเพิ่นบอกมาเนาะเฮาก็สั่นขวกขวกขวกหาได้ยินเสียงเฮาก็จังสั่นกี่ลงกี่ลง
อ่า
เรียนมาเฮาก็ทดโหลดว่าสั่นว่าเพิ่นว่า
ลั่นไกลเลย
ลั่นไกลเลยสิเป็นจังไดลองชมผลงานมื้อนี้สิเป็นจังไดเฮาไป ลองเบิ่งเฮามื้อ คิดก็ได้แม่ ทางอ้ายก็ได้
มันบ่เห็นเลย
ไปมองสงบเฮาบ่ปากเลยบัดนี้ บ่ได้ก็เล่นไปเฮาเนาะพอเนาะ สนุกสนานกันไป ครับผม จุดแรกบ่ได้ครับผม เปิดคลิปแห้งปวดโคโลเต้า
สองตัวนี้
แม่นต้องเอาไปหากินไก่
มันบ่ได้เข้ามา
เดี๋ยวมากลับมาไม่ช่วยสวดอย่างวางมันไก่เถอะได้หนูไปหากินมาแล้วแต้มหนึ่งครับ
โอ้
น้องแบงออกจากกันข้าวเดียว ได้แต้มหนึ่ง
มันต้องไปผู้เดียวเนาะเงียบๆเนาะ
กะได้คือกันสองคนแต่ว่าสิมันย่างน้ำบ่มันถึกจังแล้วแต่จุด
นั่นแหละ อืม โอ้งามเนาะ
ดู
ของแท้ของแท้แล้ว
ไม้ต่อไปครับหลังจากยิงตัวนี้มาน้องแบงขาอยู่เถียงนะ โอ้ยเอาไปไม้สุดคักเถอะวะ ไปว่าหันนี่ครับ โคโลเต้าก็
มาปุ๊บ มันก็มาหันเมื่อกี้นี่ แท้เนี่ยมากเลยมัน
สั้นก็เรียนใส่เลย
บ่ลักษณะมันยางมากมากเลย
คันมันได้ยินเสียงแลนใส่เลยไหมมันหัน
บ่มันมานำคลองหรือว่ามันมาเลย
มัน ลำควงหนูซ้ำนี่มันว่องอยู่แล้วครับ
อืม
แลนได้ยินเสียงต่อคูใส่แลนใส่เลยนี่ หน่อยซ้ำนี่
ของแท้
เดี๋ยวไปเบิ่งแม่มันไปเบิ่งแม่มัน
ไป
แต่ว่ามือกล่องคือสิไปเบิ่งบ่ได้เนาะมันเป็นน้ำเนาะ
มันจืดเนาะ
ฮะแล้วคันยิงได้จังสิแลนมาโอ้ยตอกเปียกแล้ว
เอ๊ะ นี่ครับ โตมันครับผม
ตอกขมลมโชยเนาะ
ของแท้
ตอกขมลมโชย
อืม
บ้านโพนกาฬสินธุ์
นี่
ไปลองเบิ่งอีก
ของแท้เดี๋ยวผมรออยู่นี่ด้วยครับ
ครับผลประกอบการครับชั่วโมงกว่าเนาะสองอยู่
สอง
สองพอดีครับลูกดอกเฮียลูกหนึ่งจากไปใส่เพิ่นยิงไปเห็นได้ดังจุดๆไปอาลาดว่าเห็นอันนี้หลายอยู่หนูหักเมาเบียร์คนยิงมาถึง เศร้าๆนี้
เออ
กลับบ้านกลับบ้าน นะครับไปกินขวหนูอยู่บ้านเขาขวหรือปิ้งก็ไปเบิ่งกันครับผมเชี่ยว่าสิย่างดาเอาสิย่างครับแซ่บนะ
อืม
ยิงบ่ถือหลายตัวมาฆ่าแต่เมาเบียร์ปอมซะเนาะสองตัวเนาะสองตัวเนาะ
อืม จังกี่อิ่มกันหน่อยนะ
บ่น้อยดอกสองตัวแม่น
โอ้ยอย่าว่าหน่อยเด่น
พี่ละมันเขียนอยู่ละโอ้แม่นเว้าได้แบ่งบางบ้านสูตรการขวนบ่คือกันเด้
ปวดอ่ะ อืม
เด้เด้เด้นี่การสับของเฮาหางนี่ใส่อย่างน้อยมี ไปหมดทิม
เพราะว่ามันครบตัวนี่แหละ
ครบครบครบรถครบรถ
อืม
เด้เด้เด้ใส่หยังก็ใส่ คันมันสะอาดนี่เฮาก็ใส่คันมันกินข้าวกินนั่นก็ใส่อันบ่ล่ะ
อืม
เด้ขัวแบบผู้ไทยเฮ้
ผู้
มื้อนี้ผู้ไทยได้มื้อนี้
ผู้ไทยมา
ขัวแบบ ผู้ไทย มะขมุง
อืม ขโมงใส่ขโมง
โอ้ย สุดยอดเนาะ
สุดยอดเลยใส่ผักอะไรฮะ
จะพักอะไรโคโลเต้าพี่น้อง
เออ ไม่ใส่ผักกันนะไม่น่าใส่ผัก
บ่ครับบ่เอามันแห้งๆขัวแบบบ้านๆโคโลเต้า
เขาเราตามเหมือนเดิม
โคแบบโคโลเต้าอะนะพี่น้อง โคแบบโคเต้า
คนทางไหนเนี่ย
คนขมุง
ทางบ้านก็เดือด
ครับโอ้เจ็บหัวโค้ย นี่หัวโค้ยก็เอิ้นหัวโค้ยอันนี้
โอ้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 ยบ่แม่นเด่น
โอ้ยสิว่าลามกอีกยากอีกละ
หัวเขาหัวเขา
โอ้สมใจนึกว่าสิบ่ได้เลยนี่
หนักไปใช่ได้แล้ว ตระกูลหนัก
ชัว
หนักนี่หนัก
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อๆเดินๆโคโลเต้า
โอ้โหก็มันเลย บอกขึ้นไปประมาณถึงนี้ก็อย่างนี้เลย
ตอนนี้
บอกเราออกแล้วก็ได้ลายเติบอยู่นะ
อืม
สวรรค์บ้านนา พี่น้องสวรรค์บ้านนาสวรรค์บ้านนา
เมาหลอน
ไม่เอา มันก็ปวดอยู่แต่ว่า บ่มีแห้งส่วนหลาย บรรยากาศคือคล้ายๆว่าเรื่องอะไรล่ะกินข้าวเนาะกินข้าวเด็กหาหนูหาแบบสมัยโบราณแบบผู้เฒ่าคนพาเฮ็ดเนาะหาหนูกินกันดึกๆหากินแซ่บผอนห่อนนะครับพี่น้องมาคิดว่าบรรยากาศแล้วก็คือยังอยู่บ้านเฮามาลำพักแรมกับมาบ้านน้องก็คิดว่าบรรยากาศก็เก่าก็เอวขึ้นไปพาเพิ่นเอวพาไปหาหนูไปสั่นต่อครับมาแซ่บๆกันพี่น้องครับโลเต้า
หาแล้วก็กินนะเนาะ